หญิงสาวช่วยทหารไร้บ้านโดยไม่รู้เลยว่า เธอกำลังนำพาตัวเองเข้าสู่ฝันร้ายวันต่อมาขบวนรถทหารลึกลับมาถึงหน้าบ้านของเธอ พร้อมคำสั่งให้เธอขึ้นรถเดี๋ยวนี้ แต่เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าอาจเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล หญิงสาวเดินออกจากร้านสะดวกซื้อ ในมือของเธอถือถุงพลาสติกใบเล็ก กลางค่ำคืนที่อากาศเย็นเยียบ ถนนเปลี่ยวเงียบมีเพียงแสงไฟสีส้มจากเสาไฟฟ้า เธอกวาดสายตามองไปที่มุมหนึ่งของฟุตพาท ชายในชุดทหารเก่าขาดนั่งพิงกำแพง ร่างกายผายผอมหนวดเครารุงรัง มือทั้งสองข้างกุมท้องไว้แน่น หญิงสาวลังเลก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ เธอหยิบขนมปังและนมออกจากถุงยื่นให้เขา ดวงตาอ่อนล้าของชายชราเบิกขึ้นเล็กน้อย เขามองเธอสายตานั้นเต็มไปด้วยความประหลาดใจ กินเถอะค่ะ เสียงของเธอนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ มือของชายชราสั่นเล็กน้อยขณะรับอาหาร เขามองหน้าเธอราวกับจะพูดบางอย่าง แต่สุดท้ายก็เงียบและเริ่มกัดขนมปังอย่างช้าๆ หญิงสาวยิ้มบางๆก่อนจะเดินจากไป เธอไม่รู้เลยว่าการกระทำเล็กๆนี้ กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอ วันต่อมา เสียงเครื่องยนต์ดังก้องไปทั่วซอยแคบ เงาดำเคลื่อนผ่านหน้าต่างบ้านของหญิงสาว เธอชะโงกหน้ามองออกไป ขบวนรถทหารสีดำสนิทหยุดอยู่หน้าบ้านของเธอ โลโก้หน่วยงานบางอย่างติดอยู่ที่ข้างรถ ประตูรถเปิดออกชายในชุดเครื่องแบบเต็มยศก้าวลงมา หัวใจของหญิงสาวเต้นแรง เกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกเขาถึงมาที่นี่ ชายคนนั้นเดินตรงมาที่ประตูบ้านของเธอ เขาเคาะประตูเสียงหนักแน่นและมั่นคง หญิงสาวลังเลก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิด เธอเปิดประตูออกช้าๆ สายตาของเธอประสานกับชายตรงหน้า ใบหน้าของเขาน่าเกรงขาม แววตาคมกริบจ้องมองมาที่เธอราวกับจะค้นหาอะไรบางอย่าง ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆ เมื่อคืนคุณช่วยชายคนนั้นไว้ใช่ไหม หญิงสาวนิ่งงัน เธอรู้สึกถึงความเย็นวาบที่ไล่ขึ้นมาจากสันหลัง ชายคนนั้นคือ เสียงของเขาขาดหายไปชั่วขณะ ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้าง ลมหายใจของเธอติดขัด แล้วคำพูดต่อมาของชายในเครื่องแบบ ก็ทำให้ทุกอย่างพลิกผัน ชายคนนั้นคืออดีตผู้บัญชาการหน่วยรบพิเศษ หญิงสาวนิ่งค้าง เสียงลมหายใจของเธอหนักขึ้น ชายในเครื่องแบบขยับเข้าใกล้ เขาหายตัวไปจากกองทัพเมื่อสามปีก่อน สายตาของหญิงสาวไหววูบ เธอจำภาพของชายชราผู้นั้นได้ดี ร่างกายซูบผอมเสื้อผ้าขาดวิ่น เขาดูเหมือนไม่ใช่คนสำคัญอะไรเลย เขาเป็นแค่ทหารไร้บ้านไม่ใช่เหรอคะ ชายในเครื่องแบบจ้องเธอ ก่อนจะเอื้อมมือเข้าไปในเสื้อแจ็คเก็ต เขาหยิบซองจดหมายสีน้ำตาลออกมา แล้วยื่นมันให้เธอ นี่คือสิ่งที่เขาฝากไว้ให้คุณ หญิงสาวรับซองมาด้วยมือสั่น กระดาษด้านในเย็นเฉียบราวกับมันถูกแช่แข็ง เธอค่อยๆเปิดมันออก ตัวอักษรที่เขียนด้วยหมึกดำ บรรทัดแรกทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ขอบคุณสำหรับอาหาร ฉันไม่เหลืออะไรแล้ว แต่คุณอาจตกอยู่ในอันตรายเพราะฉัน นิ้วของหญิงสาวเกร็งแน่น เธอเลื่อนสายตาลงไปอ่านต่อ มีคนกำลังตามล่าฉัน และตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าคุณเกี่ยวข้องกับฉัน เธอเผลอกลั้นหายใจ บรรยากาศรอบตัวเย็นเฉียบราวกับโลกทั้งใบกำลังบีบเข้ามา ชายในเครื่องแบบมองเธอ ดวงตาของเขาเคร่งขรึม เราต้องให้คุณไปกับเราเดี๋ยวนี้ หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ริมฝีปากของเธอแห้งผาก นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เสียงเครื่องยนต์ของขบวนรถดังขึ้นอีกครั้ง สายลมพัดวูบผ่านราวกับเตือนว่า ไม่มีทางย้อนกลับไปได้อีกแล้ว หญิงสาวก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะได้ยินชัดในความเงียบ ชายในเครื่องแบบขยับเข้าใกล้ขึ้นอีกก้าว คุณต้องไปกับเราเดี๋ยวนี้ น้ำเสียงของเขาหนักแน่น แต่ในแววตามีบางอย่างที่มากกว่าคำสั่ง มันคือความเร่งด่วน ความกดดัน และอันตราย หญิงสาวกลืนน้ำลาย เธอมองไปรอบตัว เงาของทหารในเครื่องแบบอีกหลายคนยืนอยู่ข้างรถ ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ถ้าฉันไม่ไปล่ะ เธอถามเสียงแหบแห้ง ชายตรงหน้าหลุบตาลง แล้วเงยขึ้นมามองเธออีกครั้ง พวกมันกำลังมา หญิงสาวขมวดคิ้ว พวกมัน ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านต้นคอของเธอ ร่างกายของเธอชาวาบโดยไม่มีเหตุผล ชายในเครื่องแบบเม้มริมฝีปาก ก่อนจะพูดช้าๆ คนที่ตามล่าผู้บัญชาการคนนั้น เสียงของเขาเบาหวิว แต่หนักแน่นพอที่จะทำให้สัญชาตญาณของหญิงสาวกรีดร้อง เธอกำซองจดหมายในมือแน่น สายตาของเธอมองผ่านไหล่ของชายตรงหน้า ไปยังสุดถนนที่มืดมิด แล้วเธอก็เห็นมัน เงาสามเงายืนอยู่ไกลๆ นิ่งสนิท ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีการขยับไหว แต่เธอรู้สึกได้ พวกมันกำลังจ้องมองเธออยู่ ลมหายใจของหญิงสาวสะดุด ขึ้นรถ ชายในเครื่องแบบพูดชัดถ้อยชัดคำ เดี๋ยวนี้ หญิงสาวเม้มปากแน่น มือของเธอสั่น แต่เธอก้าวไปข้างหน้า หนึ่งก้าว สองก้าว ทันใดนั้น เงาทั้งสามขยับพร้อมกัน รวดเร็วเกินกว่าที่มนุษย์ควรจะเป็น หญิงสาวเบิกตากว้าง เสียงของชายในเครื่องแบบตะโกนดังลั่น ไปเดี๋ยวนี้ ทหารคนอื่นยกปืนขึ้นพร้อมกัน เงาดำเคลื่อนตัวใกล้เข้ามา ความหนาวเย็นแผ่กระจายไปทั่วอากาศ หญิงสาวกระโจนขึ้นรถ ประตูปิดลงดังปัง เครื่องยนต์คำรามขึ้นทันที รถกระชากตัวออกจากจุดเดิม หญิงสาวหันไปมองด้านหลังผ่านกระจก เงาพวกนั้นยังคงอยู่ที่เดิม แต่บางอย่างเปลี่ยนไป พวกมันไม่ได้ไล่ตาม พวกมันยืนอยู่ใต้เสาไฟที่ริบหรี่ แสงสลัวเผยให้เห็นใบหน้าของพวกมัน หญิงสาวรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายของเธอเย็นเฉียบ เพราะสิ่งที่เธอเห็น มันไม่ใช่หน้าของมนุษย์ ใบหน้าของพวกมันบิดเบี้ยวผิดมนุษย์ ผิวหนังซีดขาวราวกับกระดาษเก่า ดวงตากลวงโบไร้ลูกตา แต่เธอรู้สึกได้ว่ามันกำลังมองตรงมาที่เธอ ริมฝีปากของพวกมันแสยะออกกว้าง กว้างเกินกว่าที่มนุษย์จะทำได้ หญิงสาวตัวสั่นเทา เธอไม่สามารถละสายตาออกจากภาพตรงหน้าได้ รถกระชากตัวอีกครั้งเมื่อคนขับเร่งความเร็ว ชายในเครื่องแบบข้างเธอเอื้อมมือมาปิดม่านหน้าต่าง อย่ามอง เสียงของเขาเย็นเยียบ หญิงสาวสะดุ้งเธอกลั้นหายใจ มือของเธอยังคงกำซองจดหมายแน่นจนรู้สึกถึงมุมแหลมของมันจิกลงบนผิว หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอหันมามองชายในเครื่องแบบ นั่นมันคืออะไร ชายคนนั้นไม่ตอบในทันที เขาหันไปสบตากับชายอีกคนที่นั่งอยู่ด้านหน้า บรรยากาศภายในรถหนักอึ้ง หลังจากผ่านไปไม่กี่วินาที เขาก็พูดขึ้นช้าๆ บางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ หญิงสาวขมวดคิ้ว แล้วทำไมพวกมันถึงสนใจฉัน ชายในเครื่องแบบหันกลับมามองเธอ แววตาของเขาจริงจังและเคร่งเครียด เพราะชายที่คุณช่วยไว้เมื่อคืน หญิงสาวเผลอกลืนน้ำลาย เขาไม่ได้เป็นแค่อดีตผู้บัญชาการ เสียงของชายในเครื่องแบบแผ่วเบา เขาเป็นคนเดียวที่รู้วิธีหยุดพวกมัน หญิงสาวตัวชาวาบ รถแล่นไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่เธอรู้ดีว่าไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหน บางสิ่งกำลังตามมาอยู่ดี เสียงเครื่องยนต์คำรามไปตามถนนมืดมิด หญิงสาวขยุ้มซองจดหมายในมือแน่น หัวใจของเธอเต้นรัว เธอหันไปมองชายในเครื่องแบบอีกครั้ง หมายความว่ายังไงคนเดียวที่รู้วิธีหยุดพวกมัน ชายคนนั้นถอนหายใจหนัก เขาล้วงบางอย่างออกจากกระเป๋าเสื้อ มันเป็นภาพถ่ายเก่าใบหน้าของชายชราที่เธอให้ขนมปังเมื่อคืนชัดเจน แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังเขา หญิงสาวเบิกตากว้าง ในภาพเบื้องหลังของชายคนนั้น เต็มไปด้วยเงาดำ เหมือนพวกที่เธอเห็นเมื่อครู่ เขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลับ เสียงของชายในเครื่องแบบต่ำลง พวกมันไม่ได้เป็นแค่อะไรก็ตามที่คุณคิด หญิงสาวจับแขนเสื้อของเขาโดยไม่รู้ตัว แล้วมันคืออะไร รถกระตุกแรงคนขับหักพวงมาลัยกระทันหัน หญิงสาวเกือบเซไปกระแทกประตู พวกมันเจอเราแล้วเสียงจากเบาะหน้าแทรกขึ้น หญิงสาวหันไปมองกระจกด้านหลัง เลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ กลางถนนมืดมิดข้างหลังรถ เงาสามเงาที่เธอเห็นเมื่อครู่ เพิ่มจำนวนขึ้น พวกมันไม่ได้เดินพวกมันลอยต่ำเหนือพื้นดิน เคลื่อนที่เร็วผิดธรรมชาติ ขับเร็วขึ้น เสียงของชายในเครื่องแบบดังขึ้น แต่ทันใดนั้น ไฟถนนรอบข้างดับพรึบพร้อมกันทั้งหมด ทั้งถนนตกอยู่ในความมืดมิดสนิท หญิงสาวหอบหายใจหนัก ลมหายใจของเธอเป็นไอขาวแม้ว่าหน้าต่างจะปิดสนิท อากาศเย็นลงจนเหมือนอยู่ท่ามกลางฤดูหนาว รถสะบัดไปมา ก่อนที่เสียงโครมดังสนั่น รถทั้งคันเหมือนถูกอะไรบางอย่างกระแทกจากด้านข้าง หญิงสาวกรีดร้อง รถเสียหลักหมุนคว้าง ภาพทุกอย่างพลิกกลับตาลปัตร จนกระทั่ง ทุกอย่างหยุดนิ่ง เงียบสนิท หญิงสาวหายใจหอบหนัก เธอพยายามขยับตัวแต่ร่างกายชาไปหมด ไฟหน้ารถยังติดอยู่ริบหรี่และกระพริบเหมือนใกล้จะดับ ชายในเครื่องแบบขยับตัวพยายามลุกขึ้นจากแรงกระแทก เสียงเขาแหบพร่า พวกมันกำลังมา หญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้น แสงไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า และที่ตรงนั้น พวกมันยืนอยู่ เป็นสิบตัว รอบด้านเต็มไปด้วยเงาดำที่ไร้ใบหน้า หญิงสาวกลั้นหายใจ แล้วหนึ่งในนั้น ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ เธออยากกรีดร้องแต่เสียงขาดหาย เพราะสิ่งที่เธอเห็นในตอนนั้น ทำให้เธอรู้ว่า ไม่มีทางหนีอีกต่อไปแล้ว หญิงสาวตัวแข็งทื่อ เงาดำตรงหน้าค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ แม้พวกมันจะไร้ใบหน้าแต่เธอรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนบางอย่างกำลังกัดกินสติของเธอจากภายใน ชายในเครื่องแบบข้างๆคว้าปืนขึ้น มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่สายตายังคงนิ่ง อย่าขยับ เสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น หญิงสาวกลืนน้ำลาย เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองยังขยับได้หรือไม่ อากาศเย็นยะเยือก เสียงรอบข้างเงียบสนิทเกินไป แม้แต่เสียงลมหายใจของเธอเองก็แทบจะไม่ได้ยิน เงาตัวหนึ่งหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ ใกล้แค่เอื้อม หญิงสาวรู้สึกถึงแรงบางอย่าง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นค่อยๆยื่นมาหาเธอ เธอพยายามก้าวถอยหลัง แต่ร่างกายไม่ขยับ นิ้วมือที่เย็นจัดกดลงบนหน้าผากของเธอ ทันใดนั้น ภาพบางอย่างก็พุ่งเข้าสู่หัวของเธอ เสียงกรีดร้องเสียงปืนเสียงระเบิด เธอเห็นชายชราชายไร้บ้านที่เธอเคยช่วยไว้ แต่ในภาพนั้นเขาไม่ได้อ่อนแอหรือสั่นเทา เขาสวมเครื่องแบบทหารเต็มยศ มือของเขาถือปืนแต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เบื้องหน้าของเขา พวกมัน ฝูงเงาดำเหล่านี้ เสียงตะโกนเสียงร้องขอชีวิต ภาพในหัวเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว หญิงสาวเห็นชายชราวิ่งหนี เขาถือบางอย่างติดมือไปด้วย กล่องเหล็กสีดำสนิท เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดที่เธอไม่เคยเห็น แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ หญิงสาวสะดุ้งเฮือกดึงตัวเองกลับสู่ปัจจุบัน เงาตรงหน้าถอยออกไปช้าๆ ราวกับกำลังรอให้เธอเข้าใจอะไรบางอย่าง เธอหอบหายใจ มือของเธอสั่นขณะเปิดซองจดหมายในมือ ด้านในมีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่ง มีประโยคเดียวเขียนไว้ด้วยลายมือหวัดๆ พวกมันต้องการกล่องนั้นอย่าให้มันตกไปอยู่ในมือผิดคน หญิงสาวเบิกตากว้าง เธอไม่รู้เลยว่า กล่องนั้นอยู่ที่เธอแล้ว หญิงสาวตัวแข็งทื่อ เธอค่อยๆลดสายตามองลงไปที่มือของตัวเอง และพบว่า กล่องสีดำสนิทอยู่ในมือของเธอแล้ว เธอไม่รู้ว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร แต่ความเย็นที่แผ่ซ่านจากมันกรีดลึกลงไปถึงกระดูก เงาดำรอบตัวขยับใกล้ขึ้น พวกมันไม่พูด แต่เธอรับรู้ถึงความต้องการของพวกมัน พวกมันต้องการกล่องนี้ ชายในเครื่องแบบข้างเธอขยับตัว เขายกปืนขึ้นเล็งแต่ไม่เหนี่ยวไกถ้าคุณให้มันไปพวกเราตาย เขากระซิบเสียงเครียด หญิงสาวกำกล่องแน่น เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร ทำไมถึงสำคัญ ทำไมพวกมันถึงต้องการ แต่บางอย่างในใจบอกเธอว่า เธอห้ามปล่อยมันไปเด็ดขาด เสียงลมพัดแรงขึ้น เงาดำขยับเข้ามาใกล้อีก หนึ่งในนั้นยื่นมือมาทางเธออีกครั้ง นิ้วมือของมันบิดเบี้ยวราวกับเถาวัลย์แห้ง แต่กลับเต็มไปด้วยพลังที่มองไม่เห็น หญิงสาวกัดฟันแน่น เธอขยับมือออกจากกล่องเพียงเล็กน้อย เหมือนกำลังจะยื่นให้ เงาดำขยับเข้ามาใกล้ทันที แต่ทันใดนั้น เธอเหวี่ยงมันขึ้นไปในอากาศ และกระแทกมันลงกับพื้นอย่างแรง เสียงโลหะกระทบพื้นดังสนั่น กล่องแตกออก แสงสีทองพุ่งกระจายไปทั่วทุกทิศทาง หญิงสาวหลับตาโดยสัญชาตญาณ เงาดำกรีดร้องเสียงของพวกมันแหลมสูงจนแก้วหูแทบแตก เธอรู้สึกได้ว่าพื้นดินสั่นสะเทือน เหมือนบางสิ่งกำลังถูกฉีกกระชากออกจากโลกนี้ เธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เงาดำหายไปหมดแล้ว รอบตัวเหลือเพียงความว่างเปล่า อากาศกลับมาอุ่นขึ้น ความเงียบเข้าปกคลุมทุกสิ่ง ชายในเครื่องแบบหอบหนัก เขามองไปที่เศษซากของกล่องที่แตกกระจาย คุณทำได้ เขาพึมพำ หญิงสาวยืนมองมือของตัวเอง เธอยังรู้สึกถึงไอเย็นของมันอยู่ แต่ตอนนี้ทุกอย่างจบลงแล้ว เธอสูดหายใจลึก เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่เริ่มมีแสงแรกของรุ่งอรุณ และรู้ว่า เธอจะไม่มีวันเป็นคนเดิมอีกต่อไป